พี่เครื่องลูกค้า15 Pro Max เคยไปซ่อมที่อื่นมาเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวยีนเดี๋ยวซ่อมที่อื่นมามึงพูดอย่างนี้ได้ไงจะซ่อมที่ไหนมาไม่เป็นไรซ่อมให้หมดแหละนะพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันไม่ดีโอเคไหมเป็นอะไรเนี่ยเครื่องนี้
อืม อืม อ่า อ่าฮะ เปิดไม่ติด
ด่วนเหมือนเดิม
อ่ะด่วนก็ได้
<laughs> ด่วนก็ได้ไม่ด่วนได้ไหมทำตัวนี้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้แล้วแหละตอนนี้ต้องด่วนแล้ว
อ้าวแล้วมึงจะด่วนก็ได้ทำไมดูสภาพภายในกันนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ปึ๊บ คือไม่ว่าจะซ่อมที่ไหนมาหรือยังไงแล้วแต่นะครับผมนะสามารถมาซ่อมที่นี่ได้ครับเราไม่ได้ห่วงครับว่าจะซ่อมมากี่ที่หรือมันยังไงมาแล้วแต่ ที่มายังไงไม่รู้ครับแต่ว่าเช็คให้ใหม่ครับผมแกะมาข้างในครับสภาพข้างในก็เรียบร้อยดีครับร้านก่อนหน้าก็ถือว่านะเช็คมาได้เป็นอย่างดีนะผมนะไม่รู้เหตุผลว่านะทำไมถึงซ่อมไม่ได้หรือว่าไม่ได้ซ่อมอันนี้คือไม่ได้ถามลูกค้าหรอกนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยมีการตัดซิงค์นะเพื่อจะเช็คบางส่วนแล้วแหละตอนนี้เช็คแล้วแหละว่ามันช็อต เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่านะครับเราจะซ่อมได้เร็วแค่ไหนเริ่มเลย นี่ ได้เรียบร้อยแล้ว จัดเลยตอนนี้ครับมาดู detail บอร์ดนะผมนะก็คือนะครับบอร์ดช็อตอยู่แล้วแหละตอนนี้นะครับแต่ว่านะครับ detail ก็คือนะครับเครื่องตัวนี้มีการแยกบอร์ดมาแล้วนะครับ เพราะว่านะครับพวกกาวเขาเรียกว่าเทปนะครับข้างหลังเนี่ยนะครับทูนลอกออกไปแล้วก็ด้านข้างครับมีรอยการแยกบอร์ดมาก็คือไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวเราจะเช็คดูว่าตรงไหนมันช็อตกันแน่ครับแล้วมาแก้จุดนั้นกันตอนนี้นะครับผมนะก็เจอจุดเสียครับผมแต่ว่านะครับเขาเรียกว่าเจอลายวงจรที่เสียเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันเสียกันแน่แต่ว่าวัดยังไงล่ะผมก็วัดนะผมนะง่ายๆเลยครับมิเตอร์บวกลบครับผมนะลายที่มันช็อตเนี่ยมันก็ลงกาวอยู่แล้วนะครับลายนี้เขาเรียกว่านะครับนี่เลยครับเขียนอยู่นี่ครับ PP VDD main ก็คือไฟเลี้ยงหลักนั่นเองครับเราจิ้มเข้าไปเลยนะครับ พอนะครับ มิเตอร์เนี่ยครับมันร้องตีดอย่างเงี้ยครับแปลว่าอะไรครับแปลว่านะครับลายไฟเนี่ยมันชนกับลายกาวนะครับโดยสมบูรณ์ก็คือช็อตเต็ม max นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเช็คดูว่าจุดเนี้ยที่มันช็อตเนี่ยนะครับมันร้อนที่ตรงไหนนะครับเพราะว่าไฟไปไหลลงกาวตรงนั้นนะผมนะง่ายๆเลยครับเดี๋ยวใส่ไฟเข้าไปในลายนี้เบาๆมานี่นะครับอันนี้เป็นนะผมสาย supply นะครับที่มีไฟ4โวลต์นะผมนะเห็นปะนี่ มีไฟนะผมก็จะจิ้มเข้าไปที่นะครับลายเมื่อกี้ครับผมนะด้วยไฟ4โวลต์เลยนะครับแตะดูแล้วดู temp นะครับว่าความร้อนเป็นยังไง ไป นะเห็นไหมครับว่านะครับจุดที่ผมจิ้มไปเนี่ยขอบตรงนี้ทั้งหมดนะผมนะมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ามันอยู่ข้างในครับ ผลสันนิษฐานว่านะผมนะมีอะไรช็อตอยู่ด้านในแน่นอนครับตรงชั้นกลางเพราะฉะนั้นเราต้องแยกบอร์ดดูครับผมสาเหตุที่นะผมไม่ใช้กล่องกระแทกนะครับทั้งที่เราใช้กล่องนี้ก็ได้เนี่ย ผมไม่ใช้เพราะว่านะครับถ้าเรากระแทกไฟเข้าไปในลักษณะนี้นะผมไม่ง่ายนะอาจจะเป็นได้หนักขึ้นในการใช้กล่องพวกนี้ไม่ใช่ว่าใช้ได้ทุกครั้งนะผมนะครั้งนี้เราจะแยกบอร์ดดูเพราะว่ามีการซ่อมมาก่อนเนี่ยเราสันนิษฐานว่ามันไม่ใช่แค่ C ช็อตแน่นอนไปดูว่า สิ่งที่สันนิษฐานเนี่ยจริงไม่จริงเราก็ต้องแยกบอร์ดก่อนนะครับเราก็ใช้ความร้อนที่เหมาะสมในการแยกบอร์ดครับผมแยกได้2วิธีก็ใช้เตาก็ได้ครับผมในการแยกบอร์ดนะครับหรือว่าใช้ hot air ลักษณะนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดเลย ตอนนี้ก็แยกบอร์ดเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้คือบอร์ดชั้นบนนะครับผมนะก็นะครับมี NAND มี CPU นะครับหลักอยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้เราจิ้มตรงนะครับลายด้านบนตรงนี้นะครับมันช็อตใช่ไหมเราจิ้มที่เดิม เช็คดูว่าบอร์ดบนอย่างเดียวเนี่ยมันช็อตไหม1 2อ้าว นับค่าปกตินะผมนะไม่มีเสียงตีดนะครับถ้าเสียงตีดมันจะเป็นอย่างนี้ มันช็อตใช่ไหมเนี่ย นะครับ อันนี้คือไม่ช็อตนะครับ ตอนนี้เราก็นะครับไปดูบอร์ดชั้นล่างนะครับ บอร์ดชั้นล่างเนี่ย นี่คือบอร์ดชั้นล่างนะมี CPU นะครับ baseband นะครับ Wi-Fi อยู่ด้านล่างนะผมนะก็มาไว้ทีนะครับที่จุดด้านล่างนะครับตรงไหนครับมาดูนี่เลยนะครับผมจะวัดที่4จุดนี้นะครับเป็นลายเดียวกันสังเกตได้เลยนะเป็นลายเดียวกันวัดเข้าไปเลย นะครับลายตัว นี้เลยครับจุดสีเหลืองๆตรงนี้นะ1 2อ้าวนะครับผมหายช็อตนะแปลว่านะครับลายไฟ main หายช็อตนะผมนะแต่ว่าไม่ใช่ว่านะเครื่องจะเปิดติดปกตินะแต่ว่าต้องมีจุดอื่นนะผมนะที่มีปัญหาไล่กันต่อเลยตอนนี้ครับเราเจอปัญหาแล้วผมนะก็คือนะครับที่บอร์ดล่างเนี่ยครับเมื่อกี้มาบอร์ดบนกับบอร์ดล่างเนี่ยเราจับลายไฟ main เนี่ยไม่ช็อตแล้วนะครับแต่ว่ามันชนที่ลายไหนล่ะนี่ครับปัญหา นี่เพียงแค่เราแยกเฉยนะแต่ว่านี่คืออะไรครับตรงนี้นะครับซูมไปใกล้ดูเลย มันคือ ไม่รู้ว่าเกิดจากอาการช็อตนะครับหรือเกิดจากอาการร้อนในการที่นะครับมีการซ่อมแซมมาก่อนหน้านี้อันนี้คือไม่แน่ใจจริงๆครับผมแล้วก็ไม่ได้โทษด้วยนะเรามีหน้าที่ซ่อมเราก็ซ่อมนะผมนะแต่ว่าตรงเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่า bubble มันออกมาอย่างนี้ครับมันพุ่งออกมาอย่างเงี้ย นะครับมันอาจจะเป็นเศษตะกั่วก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมีอะไรช็อตแน่นอนนะผมนะเพราะว่าเราจะเอาตรงเนี้ยออกให้เรียบร้อยครับผมแล้วเราก็จะใช้ตัว test แกงประกบเนี่ยบอร์ดบนกับบอร์ดล่างอีกทีเผื่อหายนะครับไปดูกันเลยนะผมนะหลังจากที่เราเอาเศษตะกั่วออกนะผมนะผลปรากฏว่าตรงเนี้ยที่เป็นเศษตะกั่วเนี่ยไม่มีผลครับผมนะต่อบอร์ดนะเพราะฉะนั้นเอาออกปุ๊บเนี่ย บอร์ดก็ยังนะครับใช้ไม่ได้เหมือนเดิม แต่ว่าอย่างนี้ครับผมจะบอกว่าเมื่อกี้นะครับเครื่องที่ผ่านการซ่อมมาเนี่ยร้านทุกร้านเนี่ยหรือช่างทุกคนเนี่ยพยายามจะซ่อมบอร์ดให้กับลูกค้าเนี่ยอย่างเต็มที่แล้วแหละแต่ว่าเขานะครับหรือพวกนะครับอาจจะไม่เห็นบางจุดนะครับที่ช่างคนอื่นเห็นเช่นเดียวกันครับพวกก็อาจจะไม่เห็นทุกจุดครับผมนะก็เลยทำไม่ได้ในบางจุดแต่ว่าช่างท่านอื่นอาจจะเห็นเหมือนกันนะผมนะอันนี้ต้องบอกเลยว่านะจรรยาบรรณของช่างทุกคนนะครับผมนะก็พยายามซ่อมได้เต็มที่แล้วแหละกับลูกค้าทุกคนที่เข้ามาในร้านเพราะฉะนั้นในจุดนี้ผมอาจจะเห็นในจุดที่เขาไม่เห็นแค่นั้นเองนะครับผมวัดตรงนี้นะ นี่เลยครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่านะครับบอร์ดตัวนี้นะผมจะวัดจุดนี้นะตรงเหลืองๆตรงนี้เลยตัวนี้สีตัวนี้นะให้ดูก่อน เห็นไหมแต่ว่าจุดแรกนะผมนะที่เป็นลายสีเหลืองเนี่ยในวงจรเดียวกันเนี่ยที่วัดจุดแรกให้ดูเลยก็คือตำแหน่งนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมวัดให้ดู ก็คือตำแหน่งนี้ตำแหน่งแรก กับไม่ช็อตเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วครับผมนะบอร์ดในชุดล่างเนี่ยนะมันแบ่งการเลี้ยงไฟเนี่ยนะอยู่3หลักนะผมนะไม่ใช่วัดจุดหนึ่งปุ๊บแล้วมันทั่วทั้งบอร์ดนะมันแบ่งกันมันสามารถช็อตแค่กลุ่มเดียวได้นะผมนะทั้งที่ลายวงจรเนี่ยเป็นลายเดียวกันโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าชิ้นไหนเสียกันแน่มาตอนนี้นะผมนะเราก็เช็คกันว่าบอร์ดตรงไหนครับที่มีปัญหานะ1 2เจอแล้ว โอ้โหพระเจ้า อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือนะครับหัวจะยกนะ power baseband ตัวนี้ออกก่อนเลยนะผมนะตัวนี้ก็คือ IC ตัวนี้เลย เมื่อกี้ที่ร้อนนะครับ มันคือ IC ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า power นะครับ power หลักของบอร์ดด้านล่างที่ส่งนะครับผมกำลังไฟไปเลี้ยงนะครับ CPU baseband นั่นเองครับเดี๋ยวเอาออกดูครับว่าหายช็อตหรือเปล่าเราก็จะถอดนะ power ตัวนี้ครับออกก่อนนะครับแล้วก็เช็ค ทีครับว่านะครับ มันหายช็อตหรือเปล่า หลังจากที่เราถอดนะผม power baseband นะผมนะเราก็มาเช็คเลยครับว่านะครับจุดเดิมที่เราวัดนะหายหรือเปล่า นี่เลยครับ นะครับผลปรากฏว่านะครับขึ้น380โอห์มนะผมนะแปลว่านะหายช็อตเดี๋ยวเราหาตัวใหม่วางเลยไปแล้วหลายคนสงสัยนะผมนะว่าหัวเอาอะไรจากไหนล่ะนะครับก็เอาอะไรจากบอร์ดแท้ครับอีกบอร์ดหนึ่งนะมาใส่นะครับดูดิครับเบอร์ตรงนะผมทุกอย่างตรงเนี่ยภาพด้านบนครับว่านะผมนะเป็น2บอร์ดเห็นไหมก็เป่าความร้อนลงไปนะครับแล้วก็ทำเหมือนกันครับแค่ยกตัวนี้ออก rebond ขาใหม่แล้วก็ไปใส่ เพียงแค่นี้ครับผมแล้วก็ไป test ทีนึงว่าใช้ได้ไหมขั้นตอนต่อไปครับไม่มีอะไรครับผมนะก็เอา IC ใหม่เมื่อกี้ที่ rebond เสร็จครับผมนะมาวาง นะครับบนพื้นเรียบๆให้ขาทุกขาเนี่ยมันติดสนิทแค่นั้นเองครับผมนะ นี่ครับแล้วก็วางให้ตรงเหมือนการ IC ปกติทั่วไปครับไม่มีอะไร เทคนิคคือถ้ากลัวมันเลื่อนอย่างเงี้ยครับให้ใช้ลมเบาๆนะครับ ติดเรียบร้อยครับผมนะเขาสะกิดเขาทีนึง โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมนะเราจะทำการ test ก่อนที่เราจะประกบจริงนะเพราะว่านะบอร์ดจะโดนความร้อนแค่ทีเดียวนะครับ เราก็ทำอย่างนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวนะครับแก๊งจำลองนะครับ เพราะว่าเราต้องสร้างขาในการประกบเนี่ยนะเข้าไป เราจะใช้ขาเนี่ยจำลองเข้ามา เนี่ยครับแก๊งแกนกลางจะมีขาเล็กๆเงี้ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมนะครับ เห็นไหมทั้งสองข้างนะครับ มันคือการจำลองนั่นเองนะครับต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้สำคัญมาก เห็นไหม เป็นการเชื่อมแบบที่ไม่ต้องมีความร้อนแล้วเราก็นับ ล็อกเข้าไป อย่างนี้เห็นไหมเราก็ได้บอร์ดที่เหมือนจะประกบแล้วแต่ว่าไม่ใช้ความร้อนเลยในการเช็คก่อนที่เราจะประกบจริงตอนนี้ก็ test เลยนะผมนะ ใส่แกงประกบเรียบร้อย ลุ้นไปเลย นี่ เป็นไง นะครับใช้งานได้ปกติแน่นอนหรือเปล่าเข้าหน้าได้หรือเปล่าขึ้นได้ Apple หรือเปล่านะผมนะเดี๋ยวลุ้นเลยเดี๋ยวเผื่อติดมาเป็นหน้าลูกค้านะขอบังนิดนึงนะครับนี่ Apple อยู่นี่ บูทแล้วนะครับกระแสบูทแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับผมนะเดี๋ยวนะ touch screen ได้ไหม อ้าวทัชได้ด้วยนะผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปประกบบอร์ดกันดีกว่าทำไงมาตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนก่อนประกบนะผมนะก็สร้างขาเนี่ยครับ ทุกขาครับทุกเม็ดต้องเท่ากันนะผมนะในการเชื่อมต่อเป่าความร้อนลงไปเลยนะครับใส่ตะกั่วเหลวที่เราสร้างไว้นะครับ นี่เลย โอเคครับก็ทำให้รอบๆครับแค่นี้เดี๋ยวไปประกบกันเลยไปก็ช็อตนี้นะผมนะก็ประกบเข้าไปนะครับลักษณะนี้เลยครับผมนะแต่ว่าใช้เตาความร้อนเนี่ยครับ ที่ความร้อนนะครับ210 องศานี่ครับในการประกบนะครับขั้นตอนตรงนี้ทุกคนเห็นเยอะอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราประกบให้เรียบร้อยประกอบให้เสร็จเลยดีกว่าไป ตอนนี้นะครับผมนะสัญญาณขึ้นเรียบร้อยครับผมใส่ซิมเข้าไป test ครับผมเท่ากับว่าเครื่องนี้ข้อมูลอยู่ครบครับได้กลับไปใช้งานถ้าใครเจอการเสียครับไม่ต้องห่วงครับผมนะส่งเข้ามาเช็คได้ครับผมนะหรือว่าไปเช็คร้านใกล้บ้านก็ได้อันนี้คือแล้วแต่เลยแต่ถ้าส่งมาถึงมือหัวเต็มที่ในทุกเคสกับทีมหัวนี่แหละมีช่างหลายคนโอเคไหมชอบไหมชอบกดใจติดตามไป